สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นะฮะเธอสวยครับเธอพร้อมแล้วก็เธอเก่งครับคนนี้นะฮะเธอเดินทางมาจากชลบุรีเนาะอำเภอเมืองนะครับชื่อว่าน้อง
โซดาค่ะ
โซดาครับแหมหนุ่มๆนะคงจะอยากกินละสิเอาไปผสมอะไรวะนะฮะเหล้าขาวด้วยไหม โซดาอย่าผสมเหล้าขาวนะครับมันจะเมาไวนะฮะครับวันนี้เดินทางมาไกลครับอยากจะทำลักยิ้มกับพี่แจ๊ค ดอสันเนาะนะความสวยไม่ต้องพูดถึงครับสวยทิพไปหมดนะฮะเหลือแต่ความสวยอยู่โอเคฮะตามน้องโซดามาครับนะฮะ เอาแล้วนะ นะครับ
อ๋อ
อ้าปาก แค่นี้เอง ผ่อนคลายนะนะครับนิดเดียวครับนะแค่นิดเดียวมันจะตึงๆเฉยๆหรอกนะฮะครับ ไม่รู้สึกอะไรมากมายแค่นี้ครับเสร็จแล้วนะ นะครับ อืมอืม กระดาษไกล ดีครับนะฮะก็คือออกมาหนึ่งเซนติเมตรหนึ่งไม่จมสองเป็นลักยิ้มล้านเปอร์เซ็นต์สามดูแลรักษาง่ายสี่ นะฮะ ไม่อักเสบมากหบปากครับ ลุกขึ้นนิดนึงนะครับจะให้ดูไม่ใช่จะให้ดูนะลุกนิดนึงประมาณ ไม่ได้เจ็บมากมาย ครับอีกข้างหนึ่งครับนะฮะแล้วเราก็จะเสร็จกัน ครับปากครับ คราวนี้ชินกันมากขึ้นนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ไปข้างข้างหนึ่งละ ข้างนี้ก็จะชินไปอีก เพราะว่ายิ่งสบายกว่าข้างเดิมครับเพราะว่าเราเริ่มรู้สึกสบายขึ้น ขอครีมด้วยครับ ครับหบปากครับ หมดหน้าที่ของพี่แจ็ค ดอสันแล้วนะฮะที่เหลือ น้อง โซดาก็ไปดูแลรักษาอย่างที่พี่บอกครับนะฮะมันดูแลไม่ยากครับเพียงแค่เราขยันทำความสะอาดนะฮะแล้วก็ไม่ชนไม่เกี่ยวไม่กระแทกมันนะครับนะเราก็จะรู้สึกสบายไม่อักเสบแล้วก็หายไวครับ ยิ้มครับ อืมงานสวยงามนะครับนะครับนะ ครับนะฮะเดี๋ยวเราจะปิดกล้องถ่ายทำก่อนนะฮะ ก็ ในเมื่อเธอผ่านพ้นไปด้วยดีนะฮะก็เดี๋ยวมาถามความรู้สึกกัน พัก โอเคนะฮะ โอเคสวยงามครับนะฮะเอาก่อนกลับชลบุรีนะฮะ อยากจะบอกว่าเจ็บไหม ดีเยี่ยมจริงๆฮะบ๊ายบายครับนะฮะนี่หน้าตาเธอยังสดใสอยู่